มีคนถามว่าถามพระเจ้าว่าอายตนะเป็นของใครลูกตาเป็นของใครหูเป็นของใครจมูกเป็นของใคร พระเจ้าบอกเธอถามผิด คำถามที่ถูกต้องต้องถามว่าอายตนะเกิดจากอะไร ลูกตาเกิดจากอะไร นะ มันต้องมีธาตุตามธรรมชาติมาก่อนมันจึงมาเป็นอายตนะได้ นะ แล้วผัสสะเป็นของใครล่ะ เธอถามผิดต้องถามว่าผัสสะเกิดจากอะไร และคำตอบที่ถูกต้องคือเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะเห็นนะ ดังนั้นอายตนะก็ไม่ใช่ของใครถ้าของเธอทำไมเธอไม่ทำให้อายตนะอยู่คงที่ไม่ให้มันเสื่อมล่ะ ทำไม่ได้ เพราะมันเป็นอนัตตา มันเป็นธาตุตามธรรมชาติที่เมื่อมีการเกิดแล้วมันจะเสื่อมและก็แตกสลาย ใครเข้าใจตรงเนี้ย ถึงจะลบมิจฉาทิฏฐิข้อที่สองได้ว่ากรรมและสุขทุกข์ไม่ได้เกิดจากตนเองบันดาลเพราะตนเองก็ไม่มี